วันเอ่ยวันนี้สำคัญ กว่าวันไหน เมื่อวานก็ผ่านไป แล้ววันพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง วันนี้จึงเป็นวันที่ สำคัญที่สุด หนึ่งนาทีกับปรัชญาชีวิตกับกวีเถื่อน ความคิดความรู้ความเข้าใจความตั้งใจความเพียร จะสามารถ ผลักดันชีวิตคุณ ไปในทิศทางที่ดีได้ คนโชคดีมักมีความพร้อมอยู่เสมอ คนที่โชคดีมักมีความพร้อมอยู่เสมอ ทุกหน่วยงานทุกสถานที่ก็มีคนโชคดี และคนโชคร้าย แต่คนโชคดีส่วนมากคนได้ดีจะเป็นคนที่มีความพร้อม นักมวยนักฟุตบอล ต้องมีความพร้อมอยู่เสมอจึงจะกุมชัยชนะได้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณโชคดี สวัสดีครับ